สวัสดีทุกคน สวัสดีวันนี้ที่เชียงราย ณ เวลา เจ็ดโมง กว่าๆ ยี่สิบ นาที กับอุณหภูมิ สิบสาม องศา ก็เชียงรายหนาวแล้วนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาพี่เสือดำไปต่อทะเบียนรถกันนะครับ หนาว ตอนนี้เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ในโรงจอดรถแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ เพิ่งจะไปสั่งของมาใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะติดอุปกรณ์เสริม ให้กับพี่เสือดำก่อนนะ นี่ เพิ่งได้น้องมาเดี๋ยวเราจะเอาไปลองถ่ายกันนะครับวันนี้ ตัวนี้ เป็น ดี เจ ไอ สามร้อยหกสิบ นะครับ ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะติดได้หรือเปล่านะ เพราะว่า เรามีขาตั้งเจ้าตัว Action ห้า อยู่แล้วใช่ไหม เราก็เลยว่าจะเอาไม้อะ ไม้ตัวนี้นะ เอามาเสริม เราก็จะลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า เหมือนจะได้แฮะ เอ๊ะแต่หัวมันจะหมุนได้ เอาใหม่ เอาใหม่ เพราะเราหมุน หมุนที่ลูกบอลได้ ติดยังไงแล้วเนี่ย อึ ลองก่อน น่าจะได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า แปลว่าอะไร กันนะ เราเอาน้อง ต้องเอียงไปข้างหน้าใช่ไหมทุกคน ประมาณนี้ ก็ดึงออกไป ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าได้ไหม ครับผมตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะพาพี่เสือดำไปต่อทะเบียนนะฮะ ตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบห้า แดดร้อนมาก แต่อุณหภูมิที่เชียงรายยังอยู่ที่ ยี่สิบ องศาครับ ไป ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็เสียค่าประกัน เสียค่าประกันไปทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบแปดบาท เจ็ดสิบสามสตางค์นะฮะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะมีค่าตัวพรบนะครับ หนึ่งร้อยบาท นี่นะฮะ ได้มาแล้ว พี่เสือดำของเรา ถามว่าทำไมภาษีแพง อ่ะ ไม่ใช่ภาษีแพง ประกันแพง เพราะว่าของเราเนี่ยเครื่องมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนป้ายปี หกแปด ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นปี หกเก้า กัน นี่นะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาติดกันที่รถนะ เสร็จเรียบร้อย สรุปแล้วนะครับ การที่เอาพี่เสือดำไปต่อภาษีประจำปีเนี่ยนะครับ มีค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะฮะ ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นค่าภาษีนะครับ อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ และส่วนที่สองก็คือค่าต่อพรบนะครับ ประจำปีนะฮะ หนึ่งร้อย บาทนะครับ รวมแล้ว สอง ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทถ้วนครับผม เนื่องจากว่าพี่เสือดำเนี่ยจะเป็นตัว YAMAHA XSR หนึ่งห้าห้า นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ก็ ประกันก็จะสูงนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เมื่อตอนต้นคลิปบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาเจ้าตัวนี้ เป็นตัว ซี เจ ไอ สามร้อยหกสิบ องศาไปทดลองถ่ายนะครับ เพราะเนื่องจากว่าได้มาใหม่สรุปแล้วก็ไม่ได้เอาไปลองถ่ายนะครับ เอาเป็นคลิปหน้าก็แล้วกัน คลิปหน้าเดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะ ไปเจอวิวสวยๆ แล้วก็จะเอาตัวเจ้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวเนี้ย เอาไปทดลองถ่ายดูนะครับ เพื่อจะได้มุมมองภาพสวยๆ อย่างช่องคนอื่นเขาบ้างนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ จะได้ทำคลิปต่อไปได้ แล้วก็ ขอกล่าว คำว่าสวัสดีครับ